น่าจะชนะปะ ตายเลยไหมเนี่ยตายเลยไหมเนี่ยลาก่อน โอ้ย อุ้ยโอ้โหตีถูกตัวมากคิดชนะได้ไงวะ งง เฮ้ยเฮียกูกูดีทำไมโอ้สวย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 โอเคดีอยู่ดีอยู่ เฮ้ยเฮ้ย แต่ข้อเสียของแบบนากาเลยคือ stat มันไม่ถาวรนะมันเป็น stat แบบ buff แค่ตอนนั้นนะเข้าใจใช่ปะ เออคือมันมีมันมีเพมันมีอะไรคือ comp ใหม่ของนากาผมรู้สึกว่ามันค่อนข้าง เล่นได้นะมันมี way ที่ที่ชัดเจนขึ้นกว่าแต่ก่อนอะเข้าใจใช่ปะแต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็แบบข้อเสียของนากาคือเหมือนเดิมเลยคือ buff มัน buff แค่ turn นั้น แล้วมันไม่สุดเออ สุดท้ายก็ไปแพ้พี่ quilboar อยู่ดี ก็ไปแพ้พี่หมูกล้ามใหญ่สักคนหนึ่งที่อยู่ในล็อบบี้ของคุณ เศร้าไว้เหี้ยจริงๆผมมีแบบโทเค็นใช้เปลี่ยนอยู่นะแต่ผมไม่อยากใช้เท่าไหร่ ไม่ค่อยจะมีก็ยังเสือกจะจะใช้อีก หนักอยู่นะเอาเนี่ยครับมี quilboar มังกรวิญญาณธาตุเครื่องจักรมังกร Murloc เล่นแบนได้คิดว่าน่าจะเล่น quilboar แล้วครับแต่จริงๆก็แล้วแต่แล้วแต่มันจะพาไปอะว่าให้เราเล่นอะไร โอ้ได้กล้วยขอบคุณมากพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มกอริลล่า กอริลล่าคนหนึ่งได้กล่าวไว้อันนี้คือเหี้ยอะไรเนี่ย ออกมายูพิโรธ ขอบคุณมาก ค่อยแล้วกันค่อยแล้วกัน เอ้ยตีอีกทีนึงโอเค ต้องไปดูอะ แต่ Murloc ก็ดีนะ อยากเล่นดีเพราะ Murloc มันดูมันไปเล่นเน้น keyword มากขึ้นอะ เลยอยากจะลองเล่นดูเหมือนกันเพราะผมรู้สึกว่าเออมันมันมันดูน่าสนใจดี Murloc จริงๆมันดูเล่นง่ายด้วยนะ ในมุมมองผมแต่ประสิทธิภาพแล้วแต่อีกทีนึง โอ้โหขอบคุณครับพี่ <laughs> stat มึงเวอร์ได้ขนาดนี้เลยเนี่ยอ๋อไอ้เหี้ยนี่เป็นเจ้าของกล้วยนี่หว่าไอ้เหี้ยนี่เจ้าของกล้วยโดยแท้จริงอยากอัพมากเลย อัพได้นะเนี่ยอัพกดเนี่ยแล้วก็อัพเอา ขึ้นไปหา minion tier สูงๆเล่นจัดไป คิดอะไรไว้ทำเลย อย่างน้อยก็อย่าแพ้อย่าแพ้แบบทุเรศทุลังแล้วเดี๋ยวนี้เราจะหามอน tier เจ็ดยังไงวะ เออน่าสนใจดีเนาะเพราะผมรู้สึกว่าแต่ก่อนเนี่ยถ้าเราอยากจะหามอน tier เจ็ดจริงๆก็ก็ต้องจากไอ้พวกเครื่องประดับปะหรือผมคิดไปเอง
ทำต่อไปนะเพื่อน
โอ้เสมอ โอเค
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
รับทราบรู้เรื่อง เข้าใจได้ เอ้า แล้วทำไมมันว่างอะ ไม่เป็นไร โอ้โหเชี่ยมันแปดสี่เลยเหรอ เยอะจังวะ โอเค ไม่เป็นไร โอ้โห stat เท่านี้ผมว่ายืนได้ยาวๆเลยอะ
ว่าเจ้าชนะได้ไหม
stat เท่านี้ในช่วงแบบ ช่วงนี้ผมมองว่าโอเคเลย อือหือ สบายสบาย โอ้โห แล้วโดนไปเต็มหน่วง สิบ damage แรงนะ เอาจริงๆ
ต่อไปนะ
อัพไปสี่ น่าจะคนเดียวว่า อุ้ยแค่นี้เขาก็อัพไปสี่แล้ววะ ผมว่าเนี่ยโอเค น่าจะโอเคสุดแล้ว อันนี้เลยแล้วกัน เออ อ่ะ กูแจกจ่าย keyword แจกจ่าย keyword ผมพอมี combo อยู่ในหัวอยู่ตอนนี้ ซึ่งจะทำได้ไหม ก็อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้จริง ไม่โม้เลย ถ้าติดก็น่าจะแรงอยู่พอสมควร
กำลังไปได้สวยเลยนะ
แต่มันดูเป็น combo ที่พึ่งพาอะไรเยอะไปหน่อย โอเค เสียงเป็นไรวะ เอาไปสิบ damage คิดว่าจะได้แบนไหม อยากได้เหมือนกันนะ เอาจริงๆถ้าได้มาก็โอเคอยู่
เด็ดดวงมากอยากรู้แล้วว่าจะเป็นยังไงต่อ
ทำไมไม่ลงนี่ก่อนวะ ขอแบนได้ปะ ขอแบนนะ ขอแบน ขอแบน แบรนด์ อันแน่ เน็ตเป็นเฮียเนี่ย โอเค อย่างน้อยก็ได้ ไอ้ ไอ้นี่มา อันนี้ก็โอเคนะ แต่ผมรู้สึกว่า คอมเราไม่ได้ใช้ เดี๋ยวไม่เหมือนวัน วันจันทร์เปล่า หรือวันไหนวะ
กำลังไปได้สวยเลยนะ
แม่งสักวันหนึ่งอะที่ผมมา stream ใช่ปะ แล้วจู่ๆเน็ตแม่งหลุด แล้วกูก็ไม่อยาก stream เลยคราวเนี้ย เน็ตมันหลุดจนเกมมันเด้งออกให้ผมเองอะเข้าใจใช่ปะ จนผมก็แบบเออช่างแม่มันแล้วกัน ไม่ stream แม่งแล้วไอ้เหี้ย ชนะ ผมอยากอัพห้าแต่ว่าขึ้นไปหาแบรนด์คิดว่าทำได้ไหมผมผมว่าผมทำได้ โดยการ ignore everything แล้วกูอัพแม่งเลย
จะครองที่หนึ่งได้ตลอดไหม
โอ้ เคียแม่งมีแต่โล่ โอเค โอ้ ไม่โอเคเท่าไหร่ น่าจะชนะปะ เอ้ย กูมีพิษ โอเค ไม่ต้องใช้พิษด้วย ชนะอดี พี่ชาย หาเลยครับ
กดดันต่อไปนะ เอาเลยจ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
โอ้ โอ้ เผื่อเจอ ยัง ยังไม่ลงนะ เผื่อเจอ จะไม่เจอจริงๆหรอ ขอหน่อยได้ไหม โอเค ไม่เป็นไร
เอ็งเล่นงานเจ้าอยู่ระวังตัวนะ
น่าจะชนะปะ คอมมันดูไม่ได้แข็งขนาดนั้น ตายเลยไหมเนี่ย ตายเลยไหมเนี่ย โอ้ ตายแน่เลยไอ้เหี้ย ลาก่อน ลาก่อน ขออนุญาตนะครับ
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
ขออนุญาต อ๋อ เพราะว่ามันตาย เฮ้ย มีประโยชน์นี่นะพ่อหนุ่ม
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
เฮ้ย เหี้ย กู กูรีทำไม กูรีทำไม กูทำเหี้ยอะไรของกู กูรีทำไม รีทำไมวะ ตะกี้มันคือ material นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของคอมที่เราจะได้ใช้ในอนาคต แต่กูขายทิ้งไปแล้ว เยี่ยม กูเกือบชูนิ้วกลาง <laughs> คนดูผิดอะไร เนี่ยฮะ ตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งคือ พอมันได้ buff ปุ๊บ มันจะ buff ตัวเองเพิ่มไปอีกสอง มันถือว่าเก่งมากนะ ในมุมมองผม โอ้ย แล้วแบบนี้เรา เราจะไหวไหมเนี่ย คอมโบจะไหวไหมเนี่ย ผมว่าตอนนี้คือ เริ่มจะหมดช่วงที่เราเก่งแล้วอะ เข้าใจใช่ไหม เริ่มแล้ว เริ่ม เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว อันนี้คือเริ่มหมดช่วงเราแล้วนะ
ดูซิว่าจะครองที่หนึ่งได้ตลอดไหม
ขออนุญาตดู โอ้ย อุ้ย โอ้โห ตีถูกตัวมาก พ่อหนุ่ม ไอ้เหี้ย สวยครับ ชนะว่ะ เหี้ยชนะได้ไงวะ งง กูก็งง เป็นใครก็งงอ่ะ ไอ้เหี้ยดูโคตรเท่ได้โคตรสวยเลยอ่ะ
มีฝีมือทางนี้นะ
ค่อยแล้วกัน เพราะยังไงก็ได้อยู่แล้ว อัพดีไหม ผมรู้สึกว่าอัพก็โอเคนะ ไปหาตัวหกไอ้นี่มาเล่น อ่ะ อัพแล้วกันครับ
พร้อมให้บริการเต็มรูปแบบ
เดี๋ยวแบนมันก็มาเอง หวังว่านะ หวังว่า เดี๋ยวแบนมันก็มาเองครับ จะมาช้ามาเร็วเดี๋ยวมันก็มา ถ้าไม่มากูก็แตกแค่นั้นแหละ
ตลอดไหม
โอ้ โอ้ เอ้ย ตายเลยดิงี้ โอ้โหพี่ ใช้ไม่คุ้มเลย โอ้โห โอกาสชนะน้อยมาก ตอนนี้เหลืออย่างเดียวคือลดแรงกระแทก ลดแรงกระแทกที่จะได้รับอะไอ้เหี้ยตอนเนี้ย โอเค สิบห้าอยู่ดิ โอ้ สวัสดีครับ คนดูทั้งสามคนเนี่ย คุยกันได้ตรงอุ้ยเหี้ย คุยกันได้นะฮะ แปลกจังทำไมวันนี้คนเยอะ อู้ มาแล้ว โอเค บอกแล้ว เดี๋ยวแบนมันก็มา
ฉลาดเลือกนะเนี่ย
ไม่ต้องไปนี่มาหรอก ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะลงยังไงดี
เรียงเป็นกองใหญ่ ก่อนจะทลาย
ปึ๊บ อู้ ไอ้เหี้ย ขอบคุณ โอ้กูเล่นต่อได้ยาวเลยคราวนี้ ไม่มา
ทุกคนเล็งเล่นงานเจ้าอยู่ระวังตัวนะ
ไม่ทัน ไอ้เหี้ย กูแพ้นะเนี่ย ไอ้เหี้ยโลกมันเยอะเกินอ่ะ โอ้แล้วพี่ทำเหี้ยอะไรโลกไม่ได้เลย ขอเวลา ขอเวลา ผมว่าผมต้องการเวลาอีกนิดนึง ลดแรงกระแทกอย่างเดียวตอนนี้ สู้ไม่ได้เลยครับ คนนี้เขา โอเค
การต่อสู้กำลังดุเดือดเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เราเราได้โบนัสสักอย่างหนึ่ง
ผลึกเลือดผลึก กองทัพเจ้ายิ่งใหญ่น่าดูเลยนะเพื่อน
โอ้ยช้าจัง ไม่ทันเนาะอย่าทันเถอะขอร้อง
ดูสิว่าจะครองที่หนึ่งได้ตลอดไหม
โอเคไม่ทันจริงด้วย อืม ไอ้เหี้ยเอ้ยมันยังมี limit อยู่ปะ เหี้ยมันไม่มีแล้วอะผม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 แตกได้เลยนะ โอ้สวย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 โอเคดีอยู่ดีอยู่ ว้าว โอเคโอเคโอเคผมชนะผมชนะ เอาไอ้เหี้ยนี่ออกไปได้ไหมสู้ไม่ได้เลยฮะพิษเราวีคกับไอ้นี่มากๆครับเพราะว่า สู้ไม่ได้เลยอุ้ย ยังอีกโอเค
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
เอามา เลือกมายังไงก็ได้ครับเอามาขายแล้ว
เด็ดดวงมาก เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
เชี่ยมัน มันก็โอเคนะแต่แบบ เชี่ยมัน มึงไม่คิดจะมาบ้างเหรอเพื่อน
ไม่ดี
ไม่มีเงินแต่ได้อยู่ ทองเลยได้ปะ กูโลภไปปะเนี่ย
ชอบมันเหมือนกันเอาทองไปนะ หลอดไหม
ทำไมผมไม่เอานี่ออกไปวะ เอ้าแล้วทำไมมันไม่เนี่ย ตัวทางซ้ายทางซ้ายไอ้เหี้ย ไอ้ไหนมันทางซ้าย ปกติมันสองข้างไม่ใช่เหรอ โอ้ยดีนะมันเป็นบอทอ่ะไม่ให้ผม แม่งกูแพ้นะ หรือกูแพ้ อุ้ยสวย เขาเอาไอ้นี่ออกให้เราแล้วครับ คือเขาเป็นเมกเหมือนกันเว้ยไอ้นี่คือก็ น่ากลัวนะ เฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันไป อยู่อย่างนั้นนะขอแบนก่อนได้ปะขอแบนกลับมาก่อนขอแบนกลับมาก่อน ขอแบนกลับมาก่อนขอแบนกลับมาก่อน ขอแบนก่อนขอแบนก่อน ชิบหายแล้ว <laughs> กูทำเหี้ยอะไรลงไป มันจบแล้ววะ หรือยังไม่จบ เนี่ยแต่ยังไม่จบจริงเหรอวะ แบบเข้าใจใช่ปะ ไอ้เหี้ยแบบกูเล่นเหี้ยอะไรของกู <laughs> ได้ป่าวะ เนี่ยผมเล่นผมเล่นพลาดอะคือมันมันไปอยู่ตรงนั้นได้ไงอะ คือแบบจู่ๆมันจะสลับก็สลับอะไอ้เหี้ยเอ้ย
ดูซิว่าจะครองที่หนึ่งได้ตลอดไหม
โอ้เบาเลยอะ กลายเป็นเบาเลยอะ โอ้โหกลายเป็นเบาเลย อ๋อหอจบแล้วโอ้โห พลาดมิสเพย์เฮีย เออ